ส่วน Gen C Reporter วันนี้นะคะ ติดตามบรรยากาศการเร่งฉีดวัคซีนเชิงรุกให้กับชาวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด โดยความร่วมมือของหน่วยงานท้องถิ่นร่วมกับภาคประชาชน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่ต้องเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองทีมวัดสระเกษค่ะ
คุณหมอบอก แม่นครับเพราะว่า ตั้งไว้1,000แต่ว่ามีคนมาลง
ทั้งข้าวแกงและอาหารท้องถิ่นเหล่านี้ นี่เป็นบรรยากาศในห้องครัวเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำอาหารแจกจ่ายให้กับผู้มารับบริการฉีดวัคซีน ที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองพึ่ง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะพากันมาฉีดกันแต่เช้าแล้วเช้านี่ พอดีลุงเราบ่ทันได้มาก็เลยพาเรามา
เราในชุมชนบ้านเฮานี่ถือว่ามีการป้องกันที่ดีบ่แม่
ป้องกันที่ดีค่ะ
อสม.เพิ่นเฮ็ดงานดีบ่
ค่ะเฮ็ดดีค่ะ
อ๋อนะครับ
ผมได้รับการประสานงานจากผอ.รพ.สต.บ้านหัวหนอง และ ผมก็ลงไลน์แจ้งคณะครูบุคลากรให้ความร่วมมือ ตามสมควร
พ่อครัวแม่ครัวก็เป็นคนในชุมชนที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารกว่า 1,400 กล่องพร้อมน้ำดื่ม ให้บริการควบคู่ไปกับหน่วยงานท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งงบประมาณค่าอาหารครั้งนี้ก็มาจากการระดมทุนของชาวอำเภอเกษตรวิสัย
ก็เริ่มมีภาคเอกชนเข้ามาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ เริ่มจัดตั้งกองทุน ตรงนี้ขึ้นมา ชื่อกองทุนคนเกษตรวิสัยไม่ทิ้งกันนะคะเราก็ได้มีการเชิญชวนเพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชิญชวนให้เขามาร่วมบริจาคกับทางชุมชนของเราด้วยอะค่ะ ปลื้มนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคนในชุมชนคนในประเทศเหมือนกับว่าเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ความช่วยเหลือเราแล้วก็ ไม่ทิ้งกันนะคะ
วันนี้ก็คือเรามาฉีดกันที่โรงเรียนหนองพึ่งนะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะคะ ก็จะทำให้กับกลุ่มเป้าหมายวันนี้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็คือจะลำบากในการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็เลยมาฉีดให้ถึงพื้นที่นะคะ เป้าหมายช่วงเช้าจะได้ประมาณ 600 แล้วก็ภาคบ่ายอีก 600 คนค่ะ วันนี้อาการทั่วไปยังไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ก็คือหลังจากฉีดวัคซีนเราจะ ดูอาการต่อประมาณอีก 30 นาทีอะค่ะ ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะ ก็คือคิวอะไรก็สามารถรันได้ตามแผนที่วางไว้อะค่ะ
ประชาชนให้ความร่วมมือดีไหมครับ
ร่วมมือดีมากเลยค่ะ
ก็ยังเป็นไปในตามแผนที่วางไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
คนเกษตรวิสัยไม่ทิ้งกัน คือต้นทางของกองทุนอาหารที่มาร่วมดูแลคนในชุมชนครั้งนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้นำงบประมาณบางส่วนไปสนับสนุนโรงพยาบาลสนาม เพื่อดูแลชาวร้อยเอ็ดร่วมกันค่ะ นักข่าวพลเมือง ทีมวัดสระเกษ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน